มีเพจดังอาเซียนค่ะ บอกว่ากัมพูชาอ้างว่าชุดไทยนั้นเป็นของกัมพูชา ก็เลยอยากให้กัมพูชานั้นทำสารคดีการทอผ้าและการผลิตผ้าที่นางรำโขนเขมรสวมใส่อยู่ จะได้รู้ว่าผลิตยังไง ผลิตที่ไหน และผลิตที่จังหวัดอะไร และจะดีมากถ้าบอกมาเป็นภาษากัมพูชาว่ากลุ่มทอผ้า กลุ่มทำเครื่องประดับที่ทำผ้าลวดลายต่างๆที่ใช้กันอยู่ และอ้างว่าเป็นของตัวเอง ชื่อว่ากลุ่มทอผ้าอะไร กลุ่มหัตถกรรมอะไร จะได้ไปเสิร์ชหาได้ เพราะว่าทุกวันนี้เห็นอ้างว่าชุดไทยเป็นของตัวเอง แต่พอถามว่าชุดชื่ออะไร ปักด้วยลวดลายอะไร ใช้ใส่ในโอกาสไหน แต่ไม่มีคนกัมพูชาสามารถตอบได้สักคน เพียงแต่เบี่ยงเบนประเด็นไปเรื่อยๆ เอานั่นเอานี่มาแปะ ที่สำคัญนิยมเอาธงชาติมาแปะ ไม่มีอะไรที่เป็นที่มาที่ไปอย่างชัดเจนเลย มีรูปโยงกำแพงหินมาอวดอย่างเดียว โดยมีหลายคนนะคะเข้ามาร่วมคอมเมนต์ค่ะ ว่าสงสารจังเลย น้องกัมพูชามักจะโหยหาวัฒนธรรมไทย บางก็ว่าจริงๆแล้วชาวกัมพูชาไม่มีกลุ่มทอผ้าเลยครับ มีแต่กลุ่มลักผ้าอยู่ตามโรงงานแถวพระประแดง หรือว่าแถวสมุทรสงคราม บางก็ว่ามีกลุ่มทอผ้าอยู่ใน Lazada แล้วก็ใน TikTok เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ที่ไหนสักแห่งในกัมพูชา บางคนบอกไม่มีหลักฐานอะไรแม้แต่นิดเดียว เคลมด้วยความเป็นชาติอาณานิคมสยามล้วนๆ จะว่าไปช่วงนี้มีการแกะสลักใหม่ที่นครวัดเพียบ ไม่แน่ว่าพอทำเสร็จแล้ว สบาย สงกรานต์ ลอยกระทง อาจจะไปโผล่ที่กำแพงตรงไหนสักที่ก็ได้บางคนคอมเมนต์บอกว่าเพราะว่าสั่งซื้อจากไทยไง อยู่ส่วนไหนก็ไม่รู้ ใส่ยังใส่ถูกถูกผิดผิด ใส่มั่วใส่ซั่วไปหมด แล้วก็บอกว่าเป็นต้นแบบ แต่แท้จริงแล้ว แค่ใส่ยังใส่ไม่เป็น ทำได้แค่เลียนแบบตามรูป แต่ว่าไม่รู้ความหมาย แบบนี้ขายขี้หน้าชาวโลกจริงๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเป็นหมู่บ้าน Lazada Garment จะให้ชาวกัมพูชามาตอบได้ยังไง โจทย์แบบนี้ยากเกินไป ขอแบบง่ายๆได้หรือเปล่า พยายามมาก อยากดูตอนชุดไทยพระราชนิยม ได้รับรองยูเนสโก ดูซิ ชาวกัมพูชาจะบอกว่าอะไรอีก บางก็ว่าเดี๋ยวขอรอส่งชาวกัมพูชามาศึกษางานในไทยก่อนนะคะ ปัจจุบันกำลังเรียนรู้อยู่ อีกไม่นานคงจะได้แน่นอน บางก็ว่านางงามส่วนใหญ่ก็สั่งจาก Lazada สำเพ็ง แล้วก็ Shopee แต่เวลาคนถามกลับชี้นิ้วให้ไปดูที่กำแพงหินนครวัด วาวุ่นเลยแบบนี้ งานเข้าแน่นอน บินมาถ่ายทำที่ไทยแน่ๆบางคอมเมนต์ก็ว่าไม่สามารถเอาวัฒนธรรมของคนไทยไปได้ ไทยก็คือไทย ก็เหมือนกับชุดไทยที่คนไทยใส่ชุดแต่งกายในสมัยโบราณ คนไทยใส่มาตั้งแต่รุ่นเก่าจนถึงรุ่นปัจจุบัน คิดค้นกันตั้งแต่สมัยโบราณ ปัจจุบันเอกลักษณ์ของชุดไทยก็บ่งบอกอยู่แล้วว่ามีความเป็นไทยโดยแท้ จะเอาชุดของประเทศในสมัยโบราณมาเปรียบเทียบกับชุดไทยสมัยโบราณ แค่นั้นก็แตกต่างกันแล้ว ยังจะมาบ่งบอกว่าของไทยยังไงจะไปเป็นของกัมพูชาได้ยังไง ไทยก็คือไทยไม่มีเปลี่ยน อยากให้คิดใหม่นะ แต่ถ้าบอกว่าสั่งจากไทย อันนี้ยอมรับได้ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าชาวกัมพูชาจะไปหาที่ไหนได้ล่ะ ก็มาซื้อกันที่ประตูน้ำ มาพาหุรัต หิ้วกันทีคนละกระสอบกระสอบ แล้วก็เอาไปขาย บางคอมเมนต์บอกว่าสงสัยกัมพูชาจะบอกว่าเป็นความลับ จะให้เอาหลักฐานมาโชว์ซึ่งหน้าไม่ได้หรอก เพราะยังไงก็ซื้อจากไทยอยู่แล้ว แต่แค่อ้างว่าเป็นต้นตำรับ บางก็ว่าการทำผ้าไทยในอดีต ได้รับองค์ความรู้มาจากชาวไทย กระจายไปสู่ภูมิภาคต่างๆ และรับวัฒนธรรมต่างชาติที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นอินเดีย เปอร์เซีย หรือจีน แล้วก็พัฒนาจนเป็นอัตลักษณ์ผ้าไทยที่อยู่ในแต่ละภูมิภาค บางก็ว่าชาวกัมพูชานิยมซื้อผ้าจากไทยมา แม้แต่เครื่องประดับก็ต้องซื้อจากไทย ยังไงต้องขอบคุณชาวกัมพูชามากๆที่ยอมเสียดุลการค้าให้กับประเทศไทย บางก็ว่าแหล่งวัฒนธรรมของชาวกัมพูชานั้นมีไม่กี่ที่ครับ ดูง่ายๆ ช้อปปี้ ลาซาด้า ประตูน้ำ สำเพ็ง พาหุรัตน์เป็นต้น บางก็ว่าเดี๋ยวไปไปมาๆ กัมพูชาก็จะกลายเป็นเมืองขึ้นทางวัฒนธรรมของไทยไปแล้วล่ะสิ ฝากบอกเขาด้วยนะคะ ว่าเอกสารทางประวัติศาสตร์ของกัมพูชามีอยู่ในไทยเยอะแยะ น่าจะมาจากความขัดแย้งในอดีตนี่แหละ กระจัดกระจายมา อยากรู้รากเหง้า ต้องสืบเอาเองว่าอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ บางก็ว่าขนาดนางแบบสวมใส่ ชาวกัมพูชา ผ้ายังไม่รีดเลย ดูแบบยับเยินเป็นผ้าโรงงานมากๆ บางก็ว่าเป็นชื่อกลุ่มหมู่บ้าน ผ้าฮูเรียเมียนเจย เป็นชนพื้นเมืองชาวอินเดีย ที่อพยพไปจากกัมพูชาเมื่อหลายร้อยปีก่อน บางก็ว่า สองสาม ปีเดี๋ยวมีแน่นอน เดี๋ยวจะเห็นลูกจ้างกัมพูชาที่เคยมาปักผ้าไทย แล้วกลับไปประเทศตัวเอง ไปปักผ้าที่กัมพูชา แล้วก็บอกว่าเป็นวัฒนธรรมกัมพูชา เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว ความเป็นมาของผ้าลาย ชื่อท่า ชื่อชุด เครื่องประดับแต่ละชิ้น มีที่มาที่ไปยังไง อยากบอกนะ ถ้าถามแบบนี้ ชาวกัมพูชาหันหน้าหนีเข้ากำแพงเลยทีเดียว บางก็ว่าคุยกับคนที่อ้างว่าเป็น original แต่ว่าไม่เคยมีอะไรเลย แต่ว่าบอกพบทุกอย่าง อวดอ้างในไทยทั้งหมด ดูแล้วไม่ไหวนะคะ บางคอมเมนต์บอกว่าแบบนี้สงสัยต้องทำเป็นสารคดีแล้วมั้ง เดี๋ยวถามไปถามมาก็โยงชี้ให้ไปที่กำแพง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอยากเป็นไทยใจจะขาด ทำไมกัมพูชาถึงไม่ภูมิใจในชาติตัวเองเนาะ ไหนบอกว่าตัวเองเป็นต้นตำรับของสรรพสิ่ง บางก็ว่าแบบนี้แข่งประกวดได้เลย มิสลาซาด้าไทยแลนด์ แม้จะเกิดที่กัมพูชา แต่ว่ามีหัวใจไทยแท้ ชอบชุดไทย ใส่ชุดไทย ทิ้งไปเถอะชุดกัมพูชาเนี่ย มาใส่ชุดไทยกันดีกว่า เพื่อให้ชุดชาวกัมพูชานั้นสาบสูญหายจากโลกนี้ไปเลย บางก็ว่าสินค้าไทยทั้งชุด ยังจะมาด้านเคลมเนาะ ความคิดแบบไหนกันเนี่ย บางคนก็บอกว่าช่วยลงรูปเกี่ยวกับร้านเสื้อผ้าของชาวกัมพูชา ให้ชมเป็นบุญตาหน่อยได้ไหมคะ หรือว่าโครงการตามหมู่บ้านแบบไทยๆ แต่ว่าเป็นของชาวกัมพูชาน่ะ ร้านค้าชื่อดังที่มีการจำหน่ายเสื้อผ้าประจำชาติของกัมพูชา แหล่งจำหน่ายเสื้อผ้าเครื่องประดับของกัมพูชาจริงๆ อยากจะเห็นเป็นบุญตาสักที บางก็ว่าชาวกัมพูชาบอกว่าชุดไทยสวย ถ้าเจอผ้าทอยกดิ้นเงินดิ้นทองแล้วก็นั่งน้ำตาไหลอย่างแน่นอน แบรนด์ไทยแลนด์ Made in Thailand ซื้อไปเสื้อผ้าก็ไม่รีด ใส่ชุดไทยแบบเยินๆเนี่ยนะ แม่น่าสงสารชาวกัมพูชา วาสนาคงจะได้นุ่งผ้าผืนละสองสามร้อยแต่มีหน้าตาออกมาพูดเต็มปาก ว่าเป็นต้นฉบับของทุกสิ่งทุกอย่าง แม่แบบนี้งานหยาบจริงๆ เห็นแล้วขอเอามือทาบอกทีเถอะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่ามีเพจไทย ที่พอไปบอกว่าชาติกัมพูชาก๊อปปี้ แต่ว่าคนไทยกลับบล็อกคนไทยด้วยอันเอง แบบนี้เสียเวลาจะต่อต้านกันไปทำไมเนี่ย ขอบายเลย ถ้าคนที่เกี่ยวข้องตรงๆ ไม่ช่วยกันรักษาวัฒนธรรมไทยของเรา บางก็ว่ากัมพูชานั้นน่าทนซะเหลือเกิน มาอวดอ้างว่าเป็นชุดประจำชาติ พอถามว่าซื้อที่ไหน กลับไม่ยอมตอบซะอย่างนั้น บางก็ว่าในจำนวนคนที่ทำงานเกี่ยวกับนางงามที่เป็นชาวกัมพูชาจำนวนหนึ่งร้อยคน จะต้องมีทีมชาวกัมพูชามาเดินดูผ้า แล้วก็ซื้อชุดที่พาหุรัตกับสำเพ็งประมาณ ยี่สิบเจ็ด คน และกลับไปหน้าที่แรกก็คือการเลาะเอาด้ายที่เย็บตัดชุดไทยออก แล้วลอกแบบเป็นชิ้นๆ แบบนี้แหละ ลอกได้ง่ายดี ละมุนมาก บางคอมเมนต์ก็บอกว่าสงสัยเขาจะหลงไหลวัฒนธรรมไทย จนกลายเป็นเมืองขึ้นของไทยไปแล้วละมั้ง ชาวกัมพูชาไม่เคยเลิกทาสเสียมเลย ตอนนี้ไม่ได้เป็นเมืองขึ้นเสียม แต่ตกเป็นทาสทางวัฒนธรรมเสียมโดยสิ้นเชิง แล้วก็มาประกวดนางงาม แบบนี้แหละเนาะ ถึงมีแต่มิสลาซาด้ากับมิสช้อปปี้ณเคลมโบเดียนั่นเอง ยังไงก็ต้องขอบใจนะ ที่รักษาความเป็นทาสสยามเอาไว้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 